สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Premmika ช่างเกวียนดี รหัส 67121520112 สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี วันนี้ดิฉันจะมา present งานเรื่อง บทบาทของครูในศตวรรษที่ 21 การเปลี่ยนแปลงและความสำคัญของครูในยุคปัจจุบันค่ะ
บทบาทของครูในศตวรรษที่ 21 การเปลี่ยนแปลงและความสำคัญของครูในยุคปัจจุบัน บทบาทของครูในศตวรรษที่ 21 มีการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตอย่างมาก ครูไม่ได้เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ แต่ต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี สังคม และความต้องการของผู้เรียน บทบาทสำคัญของครูในยุคนี้ โค้ชและที่ปรึกษา ครูต้องช่วยแนะนำแนวทาง ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถคิด วิเคราะห์ แก้ไขปัญหา และพัฒนาตนเองได้ ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลเพียงอย่างเดียว แต่ต้องกระตุ้นให้นักเรียนค้นคว้าและเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้สร้างแรงบันดาลใจ การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพต้องมาจากแรงจูงใจภายใน ครูจึงมีหน้าที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนรู้สึกสนุก ท้าทาย และอยากพัฒนาตนเอง ผู้ใช้เทคโนโลยีในการสอน เทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญในการศึกษา ครูต้องสามารถใช้สื่อดิจิทัล แพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ และเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอน และช่วยให้นักเรียนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายขึ้น ผู้ส่งเสริมทักษะศตวรรษที่ 21 นอกจากความรู้ในวิชาการแล้ว ครูยังต้องส่งเสริมทักษะที่จำเป็นในโลกปัจจุบัน เช่น การวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกัน และการสื่อสาร ผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ครูต้องเปิดกว้างในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี วิธีการสอน หรือแนวคิดทางการศึกษา ผู้ส่งเสริมการเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคล นักเรียนแต่ละคนมีความสามารถและความสนใจแตกต่างกัน ครูต้องออกแบบการสอนให้เหมาะสมกับศักยภาพของแต่ละคน ครูในศตวรรษที่ 21 จึงต้องมีความยืดหยุ่น ปรับตัวและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ และเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนสามารถเผชิญกับความท้าทายในโลกยุคใหม่ได้